Charles & Keith นะครับคือแบรนด์ที่หลายๆคนเนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับในฐานะแบรนด์แฟชั่นจากสิงคโปร์ เป็นที่ถกเถียงกันนะครับว่า Charles & Keith เป็นแบรนด์ธรรมดาหรือเป็นแบรนด์หรูเอาเป็นว่าไม่ว่ายังไงก็ช่างแหละ Charles & Keith เชื่อไหมครับว่าเขามีประวัติแบรนด์ที่น่าสนใจแล้วก็สามารถที่จะไปดึงดูดนักลงทุนอย่างกลุ่ม LVMH มหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในฝรั่งเศสผู้ที่เป็นเจ้าของแบรนด์หรูทั่วโลกอย่าง Louis Vuitton Dior Celine และก็แบรนด์อื่นๆอีกมากมายนะครับแล้วจริงๆแล้วประวัติ Charles & Keith เป็นยังไงผมได้มีโอกาสศึกษาแล้วก็คิดว่าเรื่องราวของเขาน่าสนใจและน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราได้ดีมากๆมีอะไรที่เราจะได้เรียนรู้จากเขาวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับเพราะปกติแล้วหลายครั้งที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยบางครั้งเราสอนเสร็จแล้วความรู้ที่เราเตรียมมาเนื้อหา case study ที่เราไปศึกษามาเล่าไปเสร็จความรู้มันก็จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบใช่ไหมครับซึ่งเราเสียดายนะครับไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นจึงเป็นที่มานะครับที่วันนี้เอาเรื่องต่างๆเหล่านี้เอามาเล่าสู่กันฟังด้วยฉะนั้นก่อนไปฟังอย่าลืมฝากกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ทางธุรกิจดีๆแล้วก็ความรู้ทางการตลาดดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังแบบนี้นอกห้องเรียนทุกวันครับเชื่อว่ามาถึงวันนี้นะครับน่าจะมีจำนวนน้อยคนมากๆที่ไม่รู้จักแบรนด์ Charles & Keith นะครับจริงๆเราจะเห็นอยู่ตามห้างสรรพสินค้าทั้งในไทยแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไปที่สิงคโปร์เนี่ยก็จะเจอเยอะมากๆเลยนะครับแทบจะอยู่ในทุกห้างถ้าเราไปดูประวัติแบรนด์ของ Charles & Keith นะครับไปดู statement ของ founder ของผู้ก่อตั้งเขาเขาจะบอกว่า Charles & Keith เนี่ยคือแบรนด์ที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อตั้งใจที่จะมอบพลังให้กับผู้หญิงในทั่วทุกมุมโลกครับให้ผู้หญิงทุกคนบนโลกสามารถที่จะเปิดเผยตัวตนออกไปข้างนอกได้อย่างอิสระมั่นใจผ่านแฟชั่นโดยที่ประวัติแรกเริ่มเดิมทีของ Charles & Keith นะครับเขาเริ่มต้นธุรกิจในปี 1996 ครับในเวลานั้นเองนะครับตัวละครที่เราต้องพูดถึงเลยก็คือ3พี่น้องตระกูลหว่องครับคือ Charles & Keith เนี่ยแรกเริ่มเดิมทีเป็นร้านขายรองเท้านะครับร้านขายรองเท้าเล็กๆครับที่เอารองเท้าจากแบรนด์อื่นๆมาวางขายพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับหลายๆร้านที่เราเห็นตามห้างสรรพสินค้าทุกวันนี้นะครับที่เป็นร้านแล้วก็มีรองเท้าของหลายๆแบรนด์มาวางขายให้ผู้คนได้มาเลือกสรรนะครับได้มาช้อปปิ้งกันนั่นคือจุดเริ่มต้นของแบรนด์ Charles & Keith ประมาณปี 1990 ครับแต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือตอนนั้นในบรรดา3พี่น้องเนี่ยนะครับชาลส์คีธแล้วก็เคนเนตเนี่ยพี่ชายคนโตครับบอกว่าอยากที่จะมีกิจการเป็นของตัวเองละไม่ได้อยากจะสืบสานต่อจากกิจการของที่บ้านก็เลยตัดสินใจไม่เรียนต่อนะครับแล้วก็ตัดสินใจไปเช่าพื้นที่ในศูนย์การค้าอามาร่าในสิงคโปร์ครับเพื่อที่จะเปิดร้านของตัวเองแต่ว่าพอจะเปิดร้านของตัวเองก็นึกไม่ออกว่าจะเปิดร้านอะไรนะครับด้วยความที่ตัวเองเนี่ยเชี่ยวชาญจากการที่ช่วยที่บ้านดูแลร้านรองเท้ามาอยู่แล้วก็เลยกลายเป็นเปิดร้านรองเท้าแข่งกับที่บ้านไปซะอย่างนั้นพอดำเนินกิจการมาได้สักพักหนึ่งนะครับชาลส์เนี่ยพี่ชายคนโตที่ขายรองเท้าเนี่ยครับก็เริ่มเจอปัญหาแล้วเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเป็นแค่คนที่มาช่วยบริหารภายใต้ธุรกิจของที่บ้านใช่ไหมครับแต่พอตอนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจจริงๆแล้วเห็นตัวเลข profit loss นะครับเห็นตัวเลขคู่แข่งทางการตลาดต้องจ่ายค่าเช่าทุกเดือนเนี่ยมันเริ่มทำให้เขาคิดได้หลายอย่างมากขึ้นครับเพราะคราวนี้ความเป็นความตายมันขึ้นอยู่กับเขาละเขาเริ่มสังเกตว่าลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยเริ่มถามหารองเท้า รุ่นอื่นๆมากขึ้นที่เขาไม่มีอยู่หน้าร้านเขาเริ่มสังเกตว่าร้านค้าใกล้ๆเคียงเนี่ยมีรองเท้าที่เหมือนกับที่เขาขายอยู่หน้าร้านไม่ต่างกันเลยนะครับลูกค้าก็มาถามว่าร้านไหนขายถูกกว่ากันอันนี้เลยเป็นที่มานะครับที่เขาเนี่ยก็เลยเริ่มสังเกตว่าเอ๊ะถ้าธุรกิจเนี่ยจะเติบโตได้จะยั่งยืนได้เนี่ยเล่นเกมแบบนี้ต่อไปเนี่ยไม่ชนะแน่ๆนะครับเหมือนที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ว่าไว้มีแต่คนโง่เท่านั้นที่ทำทุกอย่างซ้ำๆแบบเดิมแล้วคาดหวังว่าจะเกิดผลลัพธ์ใหม่นะครับเขารู้ว่าไม่เกิดผลลัพธ์ใหม่แน่นอนถ้าเขายังก้มหน้าก้มตาทำแบบนี้ต่อไปก็เลยเป็นที่มาที่เขาเริ่มตัดสินใจที่จะมีไลน์แฟชั่นของตัวเองครับนั่นก็คือเขาต้องการที่จะออกแบบรองเท้าด้วยตัวเองแล้วก็ตัดสินใจว่าจะไม่ทำเหมือนรองเท้าแบรนด์อื่นที่พอผลิตเสร็จนะครับก็เป็นแค่โรงงานถูกไหมแล้วก็ส่งไปขายตามร้านขายรองเท้าต่างๆไอ้เจ้าร้านขายรองเท้าต่างๆเหล่านั้นเนี่ยหนึ่งร้านก็มีรองเท้าเป็นร้อยๆคู่นะครับเราก็เป็นได้แค่ตัวเลือกหนึ่งบน shelf เหล่านั้นเท่านั้นมันดูไม่น่าดึงดูดไม่น่าสนใจอะไรเลยมันก็เป็นแค่การทำอะไรเดิมๆนะครับชาลส์ก็เลยบอกว่าเขาจะต้องออกแบบรองเท้าของตัวเองให้ดีให้สวยแล้วก็เอามาวางขายในร้านของเขาเท่านั้นดังนั้นในร้านของเขาจะมีเฉพาะรองเท้าที่เขาผลิตเองเท่านั้นและรองเท้าที่ผลิตที่นี่ขายที่นี่จะไม่ถูกเอาไปขายที่อื่นเลยเด็ดขาดนั่นคือความตั้งใจของเขานะครับแล้วปรากฏว่าพอเขาเริ่มเดินเวนี้ก็เริ่มไปได้ดีครับลูกค้าเริ่มมาหาเขาเพราะว่าเขามีรองเท้าที่มีที่เดียวในโลกเพราะเขาเป็นคนออกแบบเองนี่แล้วก็เริ่มไปได้ดีนะครับจนชาเนี่ยพี่ชายคนโตได้ไปชวนน้องของเขาครับก็คือคีธมาร่วมกันนะครับให้มาช่วยออกแบบครับในปี 1996 นั่นคือจุดเริ่มต้นที่มาของร้านที่ชื่อว่า Charles and Keith โดยที่คอนเซปต์ในการออกแบบสมัยนั้นครับคือต้องหรูหรานะครับทันสมัยตามเทรนด์ที่สำคัญต้องมีองค์ประกอบเรื่องราคาต้องจับต้องได้เพราะว่าย้อนกลับไปครับความตั้งใจของแบรนด์นี้ก็คือการที่จะมอบพลังให้ผู้หญิงเนี่ยได้สามารถเฉิดฉายเจิดจรัสออกมาผ่านแฟชั่นดังนั้นราคาต้องจับต้องได้เพื่อที่จะทำให้ mission ของพวกเขาเป็นจริงนี่คือความตั้งใจของชาลส์และคีธนะครับหลังจากนั้น2ปีครับในปี 1998 ยังจำได้ไหมครับ3พี่น้องตระกูลวอกมีชาลส์คีธแล้วก็เคนเนตแต่ว่าตอน 1996 ครับมีแค่ชาลส์ที่ชวนคีธมาเลยชื่อ Charles and Keith ทีนี้สุดท้าย2ปีให้หลังนะครับปี 1998 เนี่ยสองคนนั้นเชื่อว่าน้องคนสุดท้องของเขาเคนเนตคือคนที่เก่งที่สุดในเรื่องของการออกแบบแฟชั่นครับก็เลยดึงตัวเข้ามานะครับให้มาช่วยออกแบบกระเป๋าและก็เครื่องประดับครับนั่นเป็นครั้งแรกนะครับที่ Charles and Keith เนี่ยมีของอย่างอื่นมาขายไม่ใช่แค่รองเท้าแต่ว่ากลายเป็นว่านั่นคือจุดเริ่มต้นสำคัญครับที่ทำให้แบรนด์ Charles and Keith เนี่ยเติบโตขึ้นมาไม่ได้เป็นแค่แบรนด์รองเท้าแล้วแต่กลายเป็นแบรนด์แฟชั่นที่ขยายฐานลูกค้าได้กว้างมากขึ้นนะครับด้วยปัจจัยหลายๆอย่างที่ว่ามาทั้งหมดนี้ครับคือองค์ประกอบที่เสริมกันนะครับทำให้สุดท้ายแล้วแบรนด์ Charles and Keith เนี่ยใช้เวลาแค่หลังจากนั้นไม่ถึง 2-3 ปีนะครับกลายเป็นแบรนด์ที่คนทั้งสิงคโปร์รู้จักแล้วก็เติบโตขยายฐานลูกค้าฐานแฟนคลับไปยังประเทศใกล้เคียงด้วยใครที่มาเที่ยวสิงคโปร์นะครับเห็น Charles and Keith ก็ซื้อกลับไปฝากซื้อกลับไปเป็นของขวัญอันนั้นแหละครับคือที่มาที่ Charles and Keith ไม่ได้หยุดความสำเร็จของตัวเองอยู่แค่นั้นไม่ได้เห็นว่าความสำเร็จของตัวเองเนี่ยโอ้ทำได้ดีจังเลย2ปี3ปีเติบโตมาจนคนรู้จักทั่วประเทศเยี่ยมสุดยอดเขาไม่คิดอย่างนั้นครับเขาคิดว่าจะทำยังไงถึงจะสามารถใช้ประโยชน์จากความนิยมในตอนนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มันออกไปต่างประเทศเนี่ยที่คนนิยมซื้อไปฝากกันในต่างประเทศทำยังไงให้เราขี่คลื่นตรงนี้ให้เราเติบโตได้สูงสุดบ้างเลยเป็นที่มาที่ Charles and Keith นะครับเริ่มศึกษา กลยุทธ์การขยายสาขาไปในต่างประเทศก็ศึกษาหลายแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่ไปลงทุนเปิดสาขาเองนะครับหรือว่าศึกษาระบบแฟรนไชส์ด้วยความเร็วในการตัดสินใจแล้วก็วิสัยทัศน์ของผู้ก่อตั้งทั้ง3คนนะครับทำให้ Charles & Keith สามารถที่จะขยายธุรกิจของเขาไม่ได้อยู่แค่ในสิงคโปร์แต่ว่าเติบโตแล้วก็มีฐานแฟนคลับฐานลูกค้าและขยายสาขาไปในหลายๆประเทศอย่างเช่นในประเทศไทยเองก็มีสาขาในหลากหลายห้างสรรพสินค้าในที่สุดเหมือนอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันและ Charles & Keith นะครับยังเป็นอีกหนึ่งองค์กรนะครับที่ใช้คำว่าแสดงความใส่ใจให้กับโลกของเรามากๆนะครับองค์กรหนึ่งเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมสังคมการพัฒนาอย่างเช่นเรื่องของธรรมชาตินะครับตั้งแต่รายการผลิตจนไปถึงเรื่องของการขยายตลาดของ Charles & Keith เนี่ยได้รับการรับรองมาตรฐานจากองค์กรพิทักษ์ป่าไม้นะครับซึ่งมีไม่กี่องค์กรนะครับที่ใส่ใจเรื่องนี้แล้วก็เข้าไปคุยกับองค์กรพิทักษ์ป่าไม้จนได้รับการรับรองเหมือนอย่าง Charles & Keith ว่าตลอดต้นจนจบของเขาเนี่ยนะครับเป็นขั้นตอนที่ได้รับการรับรองจากองค์กรพิทักษ์ป่าไม้ละแล้วก็ยังเป็นผู้สนับสนุนหลักนะครับทำงานร่วมกับองค์กรอย่างเช่นองค์กรเพื่อความเสมอภาคระหว่างเพศแห่งสหประชาชาตินะครับมูลนิธิมะเร็งเต้านมนะครับหรือว่ากองทุนสัตว์ป่าโลกสากลนี่ก็คือองค์กรที่ Charles & Keith เข้าไปร่วมงานด้วยนะครับแล้วก็เห็นอยู่ในข่าวตลอดดังนั้นสำหรับผมเองนะครับนี่น่าจะเป็นหนึ่งในบทเรียนที่เราน่าจะถอดบทเรียนความสำเร็จของเขาว่าเขามีที่ไปที่มายังไงแล้วก็ความใส่ใจต่อทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งดราม่าเรื่องล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้นะครับเราก็จะเห็นว่า Charles & Keith ได้วางตัวอย่างเหมาะสมแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นใหม่หลายๆคนด้วยนะครับก็หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็หวังว่าจะได้รับแรงบันดาลใจแล้วก็ไอเดียดีๆในการทำธุรกิจจาก Charles & Keith ไปนะครับสำหรับคุณคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์และความคิดเห็นกันมาหน่อยนะครับทำให้ที่นี่เป็นเหมือน Business School ที่ผมไม่ได้แค่เล่าเคสอย่างเดียวผมตกผลึกผมเอามาเล่าให้คุณฟังคุณตกผลึกอะไรคุณคอมเมนต์ไว้เพื่อนตกผลึกอะไรคุณก็จะได้อ่านความคิดเห็นของเพื่อนความรู้มันก็จะไม่ได้มีแค่1จากผมแต่มันมี2 3 4 5จากพวกคุณไปด้วยนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกดแชร์กันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆแบบนี้ที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังทุกวันถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆคุณด้วยและเหมือนเดิมนะครับใครอยากให้ผมเล่าเรื่องไหนให้ฟังอยากให้มาแชร์เรื่องอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะหาโอกาสมาเล่าให้ฟังนะครับแล้วสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันและก็ฝากกดไลค์ก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้ผมไปแล้วอย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ